สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาอยู่กับเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ หรือผู้ที่เกิดในราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็เมอ่าแล้วก็กุมนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเนอะเดี๋ยวมาดูกันว่าสถานการณ์การ งานการเงินของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอเจ็ดใบนะคะให้กับเพื่อนๆชาวธาตุลม วันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้ามีนาคม มา เริ่มค่ะ ใบแรก Seven of Swords นะคะ Four of Cups ค่ะ The Lovers ค่ะ Three of Swords นะคะ Hangman นะคะ Page of Pentacles ปิดท้ายด้วย Strength นะคะ โอเค ชาวธาตุลมนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดในราศีเมถุนตุลกุมนะ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สถานการณ์การเงินของคุณเนี่ยเรียกว่าหวานอมขมกลืนนะคะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะเหมือน เอ่อ สิ่งที่อยู่ภายนอกเนี่ย ดูเหมือนจะแฮปปี้ แต่ว่าภายในจิตใจเนี่ยมันเหมือนซ่อนความรู้สึกที่เครียดกังวลอยู่ ปัญหาเนี่ยมันยังมีอยู่ในจิตใจประมาณนี้นะคะ อืม เอ่อ ตัวคุณเองอ่ะมีภาวะของการแบบเบื่อหน่ายไม่อยากทำอะไรเลย มีความยึดติดกับอารมณ์ความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ยยังไม่ลุกขึ้นมาทำอะไร ในเรื่องของหน้าที่การงานรับผิดชอบเลยนะคะ เอ่อ เหมือนจะดูแล้วอ่ะ สิ่งที่เอฟเฟกต์กับอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักนะคะ เออ หรือว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เอ่อ ในการทำงานเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะอะไรต่างๆอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรเนี่ย คนรักของคุณนะคะ สามารถที่จะ support แล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็เหมือนว่าเป็น backup ที่ดีในเรื่องของการเงินการงาน พอสมควรเลย นะคะ The Lovers ออกมาแบบเป็นไพ่ใหญ่เลยนะคะ เอ่อ ดูแล้วนะคะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อ ถ้าจะถามหาความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดนะคะ เอ่อ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องผิดหวังนะคะ ถ้าจะขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินการงานจากเขาเนี่ยดูแล้วนะคะ น่าจะมีความผิดหวังนะคะ เอ่อ ดูแลพื้นฐานครอบครัวตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ช่วย support อะไรในเรื่องของเงินของงานได้นะคะ อืม โอเค ในเรื่องของ เรื่องของการทำงานนะคะ เรื่องของบริวารลูกน้องหุ้นส่วนอะไรต่างๆนะคะ มีความเป็น The Hangman นะคะ รู้สึกค่อนข้างทรมานนะคะ เหมือนกำลังรออะไรอยู่แล้วมันมัน มันสักพักแล้วที่เรารู้สึกแบบอึดอัดคับข้องใจอยู่แบบนี้นะคะ เมื่อไหร่มันจะมีทางออกให้กับเราในเรื่องของการเงินการงานสักทีอะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ มีความรู้สึกเหมือนว่าเพื่อนร่วมงานอะหุ้นส่วนอะไรแบบนี้ค่ะ ทำให้คุณอยู่ในสภาวะที่แบบว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกประมาณนี้ค่ะ อืม มีความอึดอัดใจนะในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ เอ่อ อุปสรรคเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะดูแล้วนะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการเงิน สิ่งที่คุณรออยู่อะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะดีเลย์อะไรแบบนี้นะคะ โอ้ แล้วก็มีความกังวลในเรื่องของการเงินค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ Strength ค่ะ แต่บอกแล้วว่า The Lovers นะคะ คนที่คุณรักเนี่ยจะเข้ามา support คุณในเรื่องของการเงินการงาน เพราะฉะนั้นนะคะ บทสรุปบอกเลยว่าเป็นไปได้ค่อนข้างดี เพราะว่า Strength ขึ้นมานะคะ คนที่คุณรัก support คุณได้แน่ๆค่ะถ้าคุณเป็นเพศชายนะคะ บอกเลยว่าคุณจะได้นารีอุปถัมภ์นะคะ ส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าคุณก็จะเหนื่อยหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าคุณจะต้องดูแลเพศชายอะไรแบบนี้เนาะ ประมาณนั้นนะคะ เออ ก็ นะ ก็ให้กำลังใจ แล้วก็อะไรที่ช่วยเหลือกันได้ในยามคับขันก็ช่วยเหลือกันไปก่อน ประมาณนี้นะคะ อืม นะ สำหรับชาว ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะจ๊ะ ในช่วงนี้ก็ขอให้อดทนนะคะ แล้วก็ ลุกขึ้นมา ทำหน้าที่การงานอะไรของตัวเองให้มันเรียบร้อยนะคะ อย่ายึดติดกับอารมณ์ความเบื่อความรู้สึกตรงนี้ให้มันมากนักนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้นะคะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ส่วนถ้าจะพึ่งคนในครอบครัวเนี่ยก็ข้ามไปก่อนเลยนะคะ ไปไปพึ่งในเรื่องของคนรักน่าจะ work กว่านะคะ ก็ให้ระวังในเรื่องของภาวะจิตใจที่ อ๋ออาจจะมีอาการเก็บกดหรือเก็บซ่อนอารมณ์ความรู้สึกแบบหน้าอย่างหลังอย่างอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่า ฉากหน้าเนี่ยดูมีความสุขแต่ข้างในเนี่ยรวนอะไรแบบนี้นะคะเนาะโอเคเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลมนะคะ อาจจะดูแบบไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็มา to be continue กันในช่วงของครึ่งหลังของเดือนมีนาคมกันนะ โอเค ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์คลิปเป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมคนโสดค่ะ ในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคมค่ะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ สิบใบนะคะ โอเค ความรักของคนโสดธาตุลมตอนนี้นะคะ Nine of Cups ค่ะ โอ้ Seven of Swords นะคะ Two of Swords ค่ะ Six of Cups Nine of Swords นะคะ Six of Pentacles Three of Pentacles ค่ะ Four of Pentacles นะคะ Knight of Swords ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Knight of Cups นะคะ อือหือ มีภาวะความเครียดความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองพอสมควรเลยนะคะ เอ่อ สิ่งที่ผ่านมานะคะสำหรับคนชาวธาตุลมนะ มีภาวะเครียดคิดมากนอนไม่หลับเลยนะคะ มีภาวะที่แบบหลับๆตื่นๆเนาะ แล้วก็ เออ คิดเยอะประมาณนี้นะคะ ดูแล้วจะกังวลในเรื่องของ ของการเงินด้วยนะคะ ไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ ปัจจุบันตอนนี้นะคะ จริงๆก็อยู่ด้วยตัวเองได้อย่างมีความสุขแหละนะคะ อ๋อ แต่มันเหมือนในใจอ่ะ มันคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่มีความผูกพันกันในอดีตที่ผ่านมาอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่สานสัมพันธ์กันมาพูดคุยกันมาในระยะหนึ่งแล้วนะคะ เอ่อ เอ่อ มีภาวะคล้ายๆกับการทำงานเลยอะเนาะ ในเรื่องของเงินของทองก็ เออ ภาวะเดียวกันเลยเหมือนแบบว่าเราซ่อนอารมณ์ความรู้สึกอะไรไว้ อืม ปกปิดความรู้สึกที่แท้จริงไว้อะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนจริงๆปัญหามันยังมีอยู่ข้างใน แต่ว่าคุณน่ะแสดงออกมาแบบเหมือนว่าคุณแฮปปี้ คุณเอาอยู่ประมาณนี้ แต่จริงๆข้างในคือ คือก็แย่เหมือนกันนะคะ เออ ประมาณนั้นนะคะ เออ ส่วนในเรื่องในเรื่องของ จริงๆแล้วอ่ะ ปัจจุบันเนี้ย ไม่ว่าคุณจะดีลอยู่กับใครนะคะ มันดูเหมือนว่าความส-อ่า สถานะเนี่ยมันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ คุณเนี่ยยังยึดติดอยู่นะคะ กับความสัมพันธ์อะไรต่างๆพวกนี้นะคะ มีภาวะของการที่แบบว่าหึงหวงกันนะคะ กักกันไม่ไปไหน ตัวเขาเองเขาก็กักคุณ คุณก็กักเขาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย วนๆเวียนๆกันอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ ในช่วงของหนึ่ง วันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ เมถุน ตุลกุมนะ เอ่อ ปัญหายังมีอยู่นะคะ ปัญหายังมีอยู่ แล้วก็คุณก็เหมือนว่ายังลังเลที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีไหนนะคะ ปัญหาก็ยังมี เอ่อ เหมือนแบบว่าจะเลือกทางไหนนะคะ หนึ่งหรือสอง อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าจะแก้มันด้วยวิธีอะไร เหมือนยังคิดอะไรไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็พร้อมสู้อยู่นะ อืม ประมาณนี้นะคะ เหมือนจะไปโฟกัสกับเรื่องของเงิน แล้วก็มีภาวะของการที่แบบว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็เหมือนว่าได้เข้ามาพูดคุยกันแหละนะคะ คุณทั้งคู่อะไรแบบนี้ ได้เข้ามาเคลียร์หรือมีการขอโทษให้อภัยกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็สุดท้ายนะคะ Knight of Cups ขึ้นมา ยังไงความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ดูแล้วมันยังไม่ได้ตัดขาดความรู้สึกจากกันไปไหนนะคะ มันยังมีความคิดถึง มันยังมี เอ่อ มิตรภาพดีๆให้เหลือให้แก่กันอยู่แหละนะคะ ดูแล้วมันยังไม่ได้ตัดขาดหรือว่าหันหลังให้แก่กันหรือเลิกลากันไปตัดความสัมพันธ์เนอะ เพราะยังไง เอ่อ เพราะฉะนั้นนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอให้รักษามิตรภาพอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่ามันจะไปทางทิศทางไหนกันได้บ้างนะคะ ในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมเนาะ เออ หรือว่าเมถุนตุลกุมอยากจะไปดู เอ่อ คลิปรายเดือนนะคะ ที่เตยทำไว้ให้นะคะ เตยก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ก็ลองไปดูเปรียบเทียบกันดูนะคะ ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมใช้วิจารณญาณของตัวเองด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนโสดชาวธาตุลมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความรักของชาว คนโสด เอ้ย ไม่ใช่ คนมีคู่ ชาวธาตุลมนะคะ คนมีคู่นะ คนมีคนคุยต่างๆนะคะ ความรักของคุณในช่วงของวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคมนะคะ นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ขอ สิบใบนะจ๊ะ ปิดตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอเค คนมีคู่ ใบแรกนะคะ Page of Cups นะคะ The Hermit อืม Queen of Swords นะคะ Four of Cups ค่ะ Eight of Swords นะคะ Two of Pentacles ค่ะ โอ้ Ten of Wands นะคะ Nine of Swords นะคะ เอ่อ Three of Pentacles แล้วก็ปิดท้ายด้วย Two of Cups โอเค นะคะ สิ่งที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม ดูแล้วนะคะ มันมีความตึงเครียดเนอะ แล้วก็มีความคิดความกังวลที่มันยังหาทางออกไม่ได้มาสักพักแล้วอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยนะคะ หรือตัวคุณเองไปเหนื่อยกับงานนะคะ แต่ยังไงเรื่องของความรักเนี่ยมันยังมีปัญหาเนอะ ไม่ค่อยราบรื่นเนอะที่ผ่านมานะคะ อืม ปัจจุบันนี้นะคะ มันมีการได้กลับเข้ามาพูดคุยนะคะ มีการได้แบบสืบเสาะกันนะคะ ตัวคุณเองน่ะมันอยู่ เอ่อ คุณเนี่ยอยู่ในภาวะของการที่แบบจริงๆก็อยากจะอยู่คนเดียว ประมาณนี้ แล้วก็ทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเป็นระยะเวลาของการที่แบบคุณอาจจะปลงกับความสัมพันธ์ไปแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ หรือไปศึกษาอะไรใหม่ๆนะคะ ใช้เวลากับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ อาจจะไป <laughs> ถือศีลอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ คือเป็นภาวะของการแบบรักสันโดษว่างั้นนะคะ เอ่อ คุณยังมีภาวะของการเบื่ออยู่นะคะ เบื่อมากเลยนะธาตุลมนะเดือนนี้นะคะ เอ่อ ปัจจุบันนี้อะเนาะ ดูมีความเซ็งแล้วก็ยังยึดติดนะคะ เอ่อ กับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เออ เหมือนแบบว่าแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่แก้ดีกว่า นั่งเฉยๆประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าใครจะหยิบยื่นอะไรสิ่งดีๆอะไรมาให้ก็คือเซโนตลอดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวเองก็คือเหมือนจมอยู่กับปัญหาเนาะ มีอะไรที่แบบว่าเก็บ เอ่อ ติดค้างในใจแล้วก็นอนไม่หลับคิดเยอะคิดมากอะไรแบบนี้ค่ะ โอ้ มีความแบบว่าก่อนนอนร้องไห้อะไรประมาณนี้เนาะ โอ้ เศร้านะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันในช่วงของอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงของวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนะคะ สำหรับชาวธาตุลมนะคะ อาจจะมีการที่ได้ไปดีลกับ ธาตุลมด้วยกันเองด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินด้วยก็ได้นะคะ มังกรพฤษภกันเนาะ จะมีความ ประคับประคองความสัมพันธ์กันไปนะคะ ไม่ว่าจะทะเลาะกันในในใน ใน สภาวะไหนก็แล้วแต่นะคะ คือตัวของของฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะ เขาอยากจะตัดจบนะ หรือให้ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันมีความเด็ดขาดกันมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันจะมีการได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็สะสางปัญหานะคะ แนะนำให้ใช้เหตุผลนะคะ ใช้ความหนักแน่นนะคะ ในความสัมพันธ์ให้มากนะคะ เพราะว่าเสี่ยงทะเลาะอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวผู้หญิงเองเนี่ย เอ่อ เขาก็จะมีความแบบอารมณ์อะคำพูดอะไรอย่างเงี้ย นางก็จะมาแรงนิดนึงนะคะ ก็ขอให้ประคับประคองกันไป แล้วก็ใช้ ความหนักแน่นนะคะ ความจริงใจที่มีให้แก่กันนะคะ เพราะว่าบทสรุปแล้วคุณทั้งคู่นะคะ ยังมีใจที่ตรงกันอยู่นะคะ ยังเป็นสองถ้วยนะคะ ยังรักกันดีอยู่นะคะอ๋อสุดท้ายแล้วนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ก็ดูแล้วนะคะเอ่ออนาคตในช่วงของต้นเดือนมีนาคมสองสองสัปดาห์แรกเนาะยังดีอยู่นะคะ ยังไปได้ต่อนะคะ เพราะต่างคนต่างยังใจตรงกัน นะคะ ยังมีความรู้สึกความ ดีๆอะไรต่อกันอยู่นะคะ อืมนะ ก็พูดคุยอะไรกันก็ใจเย็นๆเนาะไม่ต้องแบบว่าทำปัญหาให้มันแบบเยอะขึ้นบานปลายขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ระวังนะในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรนะกังวลนะคะ ในปัจจุบันก็คือนะเอ่อเลิกยึดติดกับอะไรเก่าๆเดิมๆได้แล้วนะคะ แล้วก็ทำวันนี้ให้มันดีที่สุดนะคะ เพราะอนาคต มันมันมันออกมาโอเคนะ โอ้จริงๆนะ ในเรื่องของแนวโน้มนะคะ อืม ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลมนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานแล้วก็ความรักด้วยนะคะ ยังไงเตยขอฝากเพจนะคะใน Facebook นะคะ ชื่อว่า Tarot Therapy by Tey นะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกับช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ เตยยินดีที่จะรับฟังแล้วก็นำไปปรับปรุงนะคะ กดเอ่อกด subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ